โอ้หม้อขนาดละ
หอมฮะ
เออหอมพริกสดๆอ่ะ เจ้าวันนี้เราจะลาบนะเจ้าลาบควาย สูตรปีแก้วเจ้า
แม่จำกับน้ำท่วม
เจ้าของกินวันนี้ลาบจิ้นเจ้า นี่จิ้นเราซอยละแล้วนี่ใส่เกลือลงไปแล้วก็เลือดหนึ่งก้อนเจ้า เจ้าอันนี้ก็เป็นข่ากับจักไข่เจ้า
นี่ตัว
แล้วอันนี้อย่าไปแก้วนะ
ไหน
อันนี้อันยัง
อ๋ออันนี้บักแขวน
อ๋อนี่ใส่บักแควนลงไปเจ้าคั่วบักแควน ต่อไปก็ จะทอดกะปิตัวเจ้า อันนี้ก็จะเป็นตำอย่างก็บักแควนเนาะจักไข่
เหมือนเครื่องเครื่อง คายคายตะไคร้ที่เราทอดอะ
เออค่ะ
มาตำตำแล้วกะปิทอด มาแขวนในอย่างนี้ก็ปรุงใหม่ เป็นบะแขวนเป็นเครื่องเทศสูตรกัน
จะว่าเหนียวก็มันก็เหนียวซะแล้ว
ลาบสุก คนเดียว
อันนี้เป็นเครื่องในที่เราลวกเรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้เป็นเพี้ยขม แล้วนี่ก็เป็นน้ำเพี้ยที่เรา
มันบ่ได้
เอาลวกเครื่องในตะกี้
เตีย
อันนี้เป็นบักแควนจักไข่ข่าแล้วก็กะปิที่เราทอดตะกี้
มันอันใดก็ถึงบ่ถูกใจตัวมันอู้ยากนะ
อันนี้เราก็ใส่พริกลาบลงไปเจ้า
คือในใจน่ะมันบ่ถูกกันมั้งนะ
อันนี้เราก็ใส่พริกลาบลงกลนไปด้วยกันท่านเจ้า
แกล้งเขาได้ว่า
ก็เติมผงชูรสลงไปเหียน้อยเจ้า ตะกี้ถ่ายบ่ตัน อันนี้ก็มีผักไผ่หอมป้อมต้นหอม อันนี้ก็เป็นดีขมเจ้า
เอ๊ะไปเรื่องนี้อีเมลมันเป็นยังไง
ใส่เครื่องในลงไป เจ้า แล้วจางจะใส่เครื่องในแล้วก็หอมป้อม ผักไผ่หอม ผักไผ่หอมป้อม หอมป้อมใบหอมจะใส่ไปแล้วก็ก้นด้วยกันเลยเจ้า โอ้หม้อขนาดละ
อ๋อ
เออหอมพริกสดๆอ่ะ เจ้าลาบจีนของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว
จิ้มพอละ
พร้อม